งุกรีนทรีไพธ่อนนะครับ ความยาว 90-120 เซน เป็นงูในตระกูลงูหลาม แล้วก็มีถิ่นที่อยู่อาศัยในแถบนิวกินีครับ เป็นเกาะในประเทศอินโดนีเซีย แล้วก็แหลมยอร์กในประเทศออสเตรเลีย งุกรีนทรีไพธ่อนนะครับ เป็นงูที่อาศัยบนต้นไม้เท่านั้น แล้วก็มีลวดลายแล้วก็ สีสันแตกต่างกันไปตามแหล่งที่อยู่อาศัย พวกเขาตอนเด็กๆนะครับ จะมีสีสันที่แตกต่างกันไป เช่น สีแดง สีเหลืองอ่อน แล้วก็สีส้ม เมื่อโตเต็มที่นะครับ จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวสะดุดตา มีขีดสีขาวหรือสีเหลืองตามแนวกระดูกสันหลัง อ๋อ ที่มันเป็นจุดๆนี่เอง แล้วก็อาจจะมีจุดสีเดียวกันกระจายทั่วตัว